นิทานเรื่องเมื่อหงส์ไม่อยากเป็นหงส์ ชาวนาคนหนึ่งเลี้ยงฝูงหงส์เล็กๆฝูงหนึ่ง ทุกๆเช้าจะต้อนฝูงหงส์ไปเลี้ยงที่ลำธารเล็กๆริมนา ขณะที่แม่หงส์พาลูกหงส์หาอาหารในลำธารอยู่นั้น ลูกหงส์ตัวหนึ่งเดินหาอาหารออกไปไกลจากฝูงมาก เพราะอาหารในบริเวณนั้นมีมากมาย จนทำให้ลูกหงส์ไม่สนใจที่จะเดินตามแม่หงส์ เมื่อแม่หงส์กลับมาถึงโรงนา ก็พบว่าลูกหงส์ตัวหนึ่งหายไป แม่หงส์เสียใจมาก มันได้ออกตามหาและร้องเรียกลูกหงส์ด้วยความห่วงใย แต่ก็ไม่ได้ยินเสียงลูกหงส์ขานรับแต่อย่างใด ฝ่ายลูกหงส์น้อยที่หลงฝูงไปนั้น ก็ไม่คิดหาทางกลับฝูง เพราะมัวแต่สนใจอาหารที่อยู่ในลำธารเท่านั้น และแล้วเจ้าหงส์น้อยก็ได้พบกับป่าแห่งหนึ่งที่มีความสวยงามมาก เจ้าหงส์น้อยจึงเพลิดเพลิน มัวแต่เดินชมป่าลึกเข้าไปเข้าไปเรื่อยๆ จนกระทั่งได้ยินเสียงน้ำตกดังแว่วมา เจ้าหงส์น้อยเดินไปตามเสียงนั้น มันต้องมีอาหารแสนอร่อยมากมายที่นั่นแน่ๆ หงส์น้อยคิด เมื่อมาถึงน้ำตก เจ้าหงส์น้อยได้พบกับสัตว์อื่นๆมากมาย ซึ่งมีความสวยงาม จึงทำให้เจ้าหงส์น้อยไม่อยากจะเป็นหงส์ดังเช่นเดิม เจ้าหงส์น้อยจึงเข้าไปทักทายสัตว์ตัวแรกที่กำลังหาอาหารกินอยู่ริมน้ำตกว่า สวัสดีจ้า ฉันอยากเป็นอย่างท่านจังเลย ท่านพอจะบอกฉันได้ไหมว่าฉันต้องทำอย่างไรบ้าง อ๋อ ไม่ยากหรอกหนูน้อย แค่เจ้าต้องมีปากแหลมๆเอาไว้แทงปลาตัวใหญ่รสโอชา จึงจะเป็นนกกระสาอย่างฉันได้นะ เมื่อเจ้าหงส์น้อยเห็นดังนั้นจึงไม่คิดจะเป็นนกกระสาอีก
แต่ทันใดนั้น พลันเหลือบไปเห็นสัตว์ตัวหนึ่งกำลังหาอาหารอยู่กลางลำธาร มันจึงเข้าไปทักทาย อรุณสวัสดิ์จ้ะ ท่านช่วยฉันอย่างหนึ่งได้หรือไม่
หืม อย่างไรหรือเจ้าหนูน้อย
ฉันอยากเป็นแบบท่านจัง
ฮึ ฮึ อย่างนั้นรึ ถ้าอย่างนั้นช่วงนี้ใกล้ฤดูฝน นกอย่างข้าจะต้องเต้นระบำเพื่อหาคู่ผสมพันธุ์นะ
ไหนลองเต้นระบำบั้นท้ายให้ฉันดูหน่อยสิเจ้าหนู เจ้าหงส์น้อยได้ยินดังนั้นจึงเต้น เต้น เต้น แต่ก็กลายเป็นตัวตลกให้สัตว์อื่นๆที่อยู่บริเวณนั้น บ้างก็หันมามอง บ้างก็เหลือบมอง แล้วสัตว์ต่างๆก็เข้ามารุมล้อมเจ้าหงส์น้อย พร้อมกับหัวเราะออกมา ฝ่ายแม่หงส์ที่ออกตามหาลูกหงส์น้อยด้วยความห่วงใย เดินตามเสียงหัวเราะของสัตว์ป่ามาจนถึงฝั่งลำธาร พลางเหลือบไปเห็นฝูงสัตว์รุมล้อมลูกหงส์น้อย แม่หงส์จึงตะโกนร้องเรียกลูกหงส์ ลูก ลูกหงส์น้อยของแม่ กลับบ้านเถอะลูก ไปกินอาหารรสโอชาที่โรงนากันเถอะจ้า เจ้าหงส์น้อยเหลือบเห็นแม่หงส์ก็ร้องอย่างดีใจ แม่จ๋า แม่จ๋า แล้วรีบสลัดบั้นท้ายว่ายน้ำกลับเข้าฝั่ง แล้วนึกสลดใจว่า ฉันจะไม่เป็นสัตว์อย่างอื่นอีก ฉันจะภาคภูมิใจที่เกิดเป็นหงส์แบบนี้แหละ